โอ้โห เดี๋ยวให้ทุกคนขยับขึ้นมาหนึ่งก้าวด้านหน้าอย่าเพิ่งหัวใจวายนะจ๊ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งที น่ารักมากๆเลย ขยับฝั่งนี้นิดนึงเหรอคะได้เลย โอเค ให้พี่ๆแต่ละคนแนะนำตัวให้กับชาวสระบุรีนิดนึงเริ่มตั้งแต่พี่ยักษ์ได้เลยค่ะ
ครับพี่ยักษ์ครับณเดชน์ครับ
เป็นไงได้เห็นกับตาเนื้อแล้ว หล่อไหมจ๊ะ มีมากด้วยเหรอ โอเค
สวัสดีค่ะนีน่าณัฐชาค่ะรับบทเป็นยี่ค่ะ
ยี่ค่ะ น่ารักไหมยี่น่ารักไหม น่ารัก ถัดไปเลยครับ
โล
ค่ะ หยาดค่ะ
สวัสดีครับ นายองอาจครับ จ่าประพันธ์ครับ
จ๋าครับ เอฟ ซี จ๋าก็มา
สวัสดีครับจูเนียร์ครับรับบทเป็นยศครับ
โอ้ พี่จูเนียร์ล่ะในเรื่องหล่อไม่หล่อ แล้วตัวจริงอันไหนหล่อกว่ากัน โอ้โห ควักเงินแล้วควักเงินแล้ว มาคุยกันนิดนึงดีกว่า พี่ๆไปโรดโชว์กันมาหลายที่มากๆแล้ว มีใครเคยมาสระบุรีบ้างไหมคะ
โอ้จะบอกว่าโอ้ฟังฟังเสียงดังฟังชัดมากขอบคุณครับไมเคิลโอเคเอ่อผมผมว่าคือจะบอกว่าที่สระบุรีคนมารอพวกเราเยอะ
เออ อ่า
มากๆนะครับขอบคุณมากๆพวกเราแบบไม่คิดเลยว่าแบบโอเคแบบคนจะมาเยอะขนาดนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากๆใช่ตั้งแต่ชั้นล่างแล้วแล้วก็วันนี้ก็เต็มโรงด้วยก็ตื่นเต้นมากๆครับดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ตั้งแต่ชั้น ชั้นแรกเลยใช่ เออคนอื่นเคยมาสระบุรีไหมพี่ณเดชน์เคยมาไหม
มาถ่ายละครถ่ายหนังบ่อยธี่หยดก็มาถ่ายที่สระบุรีเหมือนกัน
เคยมา อ่า
ครับผมใช่
ก็คือเคยมากันทั้งหมดเลย
มากันทั้งหมดแต่ว่า
ปกติมาที่นี่
ไม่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 เคยมาที่ที่ห้าง
ที่ห้างแต่เคยมาจังหวัดสระบุรีแล้วอ่าปกติเวลามาที่นี่แบบนึกถึงอะไรอยากกินอะไร
ใช่ ใช่ครับใช่ กะหรี่ปั๊บครับ
กะหรี่ปั๊บอร่อยไหมจ๊ะแนะนำพี่ณเดชน์หน่อยต้องไปซื้อตรงไหนดีหรือเอาเราเล่นเราเล่น
อ่ะร้านไหน ร้านไหนร้านดังร้านไหนร้านดัง
ร้าน
เจ๊จุ๋ม
เจ๊จุ๋มอุ้ยเจ๊จุ๋ม
อยู่อยู่ตรงไหนฮะทางรถไฟ
ทางรถไฟอุ้ย
อ๋อทางรถไฟโอเคโอเค
ต้องกินเป็นเป็นรสชาติอะไรไก่ <laughs> น้องนีน่าบอกไก่สไปซี่ไส้ไก่ของ
อ๋อเหรอเคยกินเหรอ